ดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมีน้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น อ่อมปลาไหลจ้าที่ขอมาเลยจ้าไอ้ดักเพิ่งไปใส่บางว่ามีดเพิ่งได้จ้า
จ้า ได้เจ็ดตู่
บุย
เข้าสามหลังซั่น
โตใหญ่นะจ้าน้องเนยบ่ได้คุ้ยเบิ่งจ้าตอนแรกเพราะว่ายังยังบ่ตายอยู่ นี่ก็สิเอา พาเอานั่นออกมามีแม่
แม่แม่เอาเกียร์แล้วก็
พาเอา
เอาไปเฮ็ดให้มันตายจ้ะเอาใบอันตะไคร้ล้างย้วยมันออก
บ่อยมันคาวบ่อยมันเหม็นออกมาจั่งใด
กันอันอันย้วยๆมันน่ะจ้ะน้ำเมียกมัน
โอ้ จ้านี่ก็เป็น
แล้วแม่ก็ แล้วแม่ก็คั่วบ่ล้างเลยเด้บัดทีนี้ล้างแล้วล่ะบ่ล้างอีก
บ่
บ่ล้างเลียดแม่จ้ะมันนัว
โอ้ ยังนัวติ
แม่น
มีแต่ไข่ทุบจ้ะนี่แล้วก็อีแม่เพิ่นก็สิเอามาตำจ้ะนี่
ซุมนี้สิซอยใส่จ้ะ
กับพริก เก็บละข้างบ้านจ้ะพริก
จ้ะ
ตะไคร้ข้างบ้านจ้ะแนวสิบ่ได้ซื้อ
สดเลยมื้อนี้
อันนี้ก็บ่ได้ซื้อจักอย่างจ้ะผักทางนี้ ก็สิเป็นผักไส้จ้ะผักขมๆ ก็มีใบยี่ตูแล้วก็ข้าวเบียร์เข้ามา
ก็ใส่ตบท้ายซุมนี้
ตบท้ายมาเฮ็ด
จ้ะ
ยังมันขมเนาะนี่เนาะต้องไว้ตบท้าย
แม่น
ก็จะมีเป็น ยอดมักพริกจ้ะยอดใบมักพริกแล้วก็มักพริก หน่วยบ่แม่บ่เฮ็ดโพดมาแม่เฮ็ด
บ่เผ็ดดอกลูก
เอาเป็นพริกล้อติ
บักพริกเจ้าของจ้ะ
ก็มีผักหอมจ้ะต้นหอมแล้วก็ใบอีเลิศ
เขาจะเกิด เขาจะเป็นหมาก
ใบอีเลิศก็เขาเอิ้นใบหยังก็มีดแม่
ใบชะพลูบ่ใบชะพลู
ใบชะพูเออ จ้านี่ก็เป็นมะแข้งมะเขือจ้ามื้อนี้ผักครบจ้าเครื่องครบมื้อนี้ รอมีเป็นตำตะไคร้กับ พริกเรียบร้อยจ้านี่ก็เก็บข้างบ้านนำกันจ้า
ข้าวเบียร์แยกต่างหากดอกมันสิขั่วบ่สุก
แม่ยังซื้อแม่แม่นี่ผัก
บ่ได้ซื้อจ้ามื้อนี้
เก็บเองเบิดเลยเนาะ
แม่น
บ่วางเลยมีจ้ามักหลายหนึ่งผักเดี๋ยวเขาผักอีตูเขาผักใส่จ้า ตอนเรามีมันตำพริกกับตะไคร้เสร็จเลย
ปอเปียะแม่บ่ลืมเด้อจ้าแม่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดอันแนวมันมีซะก่อน
บ่เปียนี่ที่มี
จ้า
บ่เฮ็ดยากเลยเนาะ ยากไหมวะ
อันแม่บ่เคยเฮ็ดแต่ว่าแม่ก็เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่แต่บ่เคยกิน
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าขายก็บ่ได้ชิมจั่งจักเที่ย
เฮ็ดแน่ๆจ้าปอเปียะที่มี
จ้า
จ้าจ้าเย็นลงหม้อเลยโอ๊ย บ่หลายโพดแม่เลือด
บ่หลายดอกจ้า
เฮ็ดปลาสิกินนำแม่แม่เลือดน่ะ อุ้ย กล้ากินบ่เนาะ
โอ้ย
แม่เฮ็ดเลือดแม่ก็บ่ล้างพร้อมแม่ความหมาย
บ่ล้างแล้วลูกแนวมันแซ่บอยู่หั่น
มันนัวติ
อืม เดี๋ยวแม่เอาน้ำกินแต่จักหยอด
โอ้ สูตรของมีดจ้ะนี่ แล้วก็เอาเครื่องเทศที่ตำเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยข้าวเปียกได้มีด
ข้าวเบียร์เดี๋ยวแม่ตำใส่ทีหลัง
แต่ที่หลังติแม่
มันสิบ่สุกใส่ข้าวเบียร์
ก็สิได้ คนๆๆจ้ะข้าวเบียร์มันบ่เข้าแม่อีแม่นเด้คน
บ่คาวปานใดเด้อลูก
เพราะว่าบ่คนก็บ่ได้เด้มันสิติดหม้อบ่ล่ะมันสิบ่แซ่บ
แม่น
จ้าไปก็มาเติมน้ำ
เติมน้ำเติมปลาแดกใส่น้ำเลย
ปรุงแล้วบ่มีด
แม่นมันมีน้ำไหมลูก
งั้นมีน้ำมันนัวติ
อืม แม่น
ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ สองทัพพี ปลาแดกพร้อมบ่แม่เฮ็ดบ่
<laughs> ใส่ปลาแดกอยู่แล้ว
ต่อด้วยน้ำจ้ะแก้วหนึ่ง
น้อยๆจ้ะเพราะมันบ่อันใหม่หม้อ
แก้วหนึ่งกะหนึ่งของหนึ่งแก้วได้ไหมหนึ่งของเปอร์เซ็นต์หนึ่งแก้ว
ให้มันเป็นน้ำอัน
แต่น้ำปลา ผงชูรสได้ไหม
ผงชูรสใส่ทีหลังก่อนลูก
อืมแต่เราไปก็ใส่เกลือ
ไปปรุงซุมนี้ซะก่อน ไปไปคั่วกันเลยบัด
ไปคั่วกันเลยได้ไหม
มันสิมาตำข้าวเบียร์ใส่บัดใส่น้ำ
จ้ะจ้ะมาขั้นตอนขั้นคั่วเลยคั่วคนคนคนเครื่องปรุงจ้ะงานนี้ มันเข้ากันโอ้ คือสิสุกไวแท้มีแม่
บ่ให้บ่สุกง่ายดอกลูกเปลี่ยนสีเลือดเป็นสีนัวได้บัด
โอ้โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเหลี่ยมตาเด้อ
แล้วนั่งบังกันแล้ว
คนก็บ่คาวปานใดดอกจ้ะบ่คนบ่ได้มันสิ
จ้ะ
ติดหม้อ
อู้รถไกลไปไกลมาเนาะ จ้ะ จักหน่อยก็สิเอาข้าวเบียร์มาเลยบ่แม่ใส่เลยบ่
จ้าใส่น้ำซะก่อนมันสิใส่ข้าวเบียร์
อืมออมติมื้อนี้เมนู
แม่น
โอ้โอ้ฮ้อน
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าสูตรนี้บ่คาวเดะนี่
แม่
หึ
พอบอกว่าแบบปอเปียะจั่งใดมีล่ะพอบอกขั้นตอนได้บ่
แม่สิเฮ็ดอยู่
สูตรที่มีแบบเคล็ดลับติ
จ้า
รอเบิ่งมื้อเนยเฮ็ดจ้า
<laughs> อดใจรอจ้ะบ่เกินสองสามมื้อดอก
บ่เกินนี้ที่แม่เฮ็ด
จ้า
จ้า จ้าใส่น้ำจักหน่อยหนึ่งเพิ่มน้ำ ต่อไปก็ใส่ข้าวเบียร์เลยจ้าเอียนกำลังสิสุกแต่ว่ายังบ่สุกจ้า
ใส่ข้าวเบียร์ใส่บักเขือใส่อันนี้อีก
ใส่มะเขือมะ แข้ง เขือว่าเอิ้นง่ายคือมะเขือพวงว่าแม่เฮ็ด
จ้า
ตะไคร้ทุบจ้าต่อด้วยข้าวเบียร์ เหตุผลคือว่าใส่ข้าวเบียร์ก่อนนี่ เพราะว่ามันสิติดหม้อจ้ะเฮ็ดให้มันคนมันสินานสุกจ้า
แม่น
มันสิบ่ความร้อนถึงเลยเนาะแม่เนาะมันก็สิคาข้าวเบียร์
แม่น
โอ้
บักพริกสีบ่แดงปานใดเนาะบักพริกอันเราจะเหลืองใหม่
อืมสีก็แซ่บบัดละ
แม่นแต่ว่า
แดงหลายก็ย้านมันเผ็ดแรง
รับรองแซ่บ
จ้า อ่าน้ำแห้งรอบสองก็สิเอาเพิ่มน้ำเลยจ้าน้ำใส่ เพิ่มผักรอบมีด
มันเดือดก่อนลูก
แล้วก็เอาผักใส่ก็สิแล้วรอบมีด
ผงชูรสใส่ผักเลยบัดนี้
จ้า จ้าในขณะที่น้ำยังเดือดก็เอาพริกหลอลงเลย
ลืมตัวนี้ <laughs> เกือบบ่สุก
จ้าพริกหลอใส่ผักนี่ใส่สุดท้ายเดือดอีกหน่อยติมีด
จ้า
จ้าอ่าตอนนี้ก็น้ำเดือด อันเอียนน่าสิสุกเลยเนาะ
แม่น
เอาผงชูรสใส่จ้าก็ต่อด้วยผักเลย เห็นบ่เนาะเนาะ ทั้งควันทั้งแสงแดดสุดยอด
ผักกับผัก หลายหลาย
จ้า
ผักอีเลิศจ้ากับยอดบักพริก
ว้ายฮ้อนฮ้อน ควันมันขึ้นเนาะลวกมือเลย
เดี๋ยวมันแวบลงกับบ่เห็นกับบ่หลายดอกจ้า
เรียบร้อยแล้วมีแม่นบ่นี่แม่
เอายังอีกอยู่จุดหนึ่งผัก
ยังอีกชุดหนึ่ง
เออ
ปาด
เดี๋ยวให้อันซุมนั้นสูงไปก่อน
จ้าจ้าแล้วต่อด้วยผักใส่กับผักอีตูลงไปเลยโอ้ยฮอดอันหมากก็มีแม่
จ้ามีหมากสามหมากเด้
ปาด น้องน่าจะกินแล้วเนาะ มันบ่มันหลายได้มีแม่เน้นๆผักมันจุๆเลย
แม่น
เรียบร้อยแล้วมีด
จ้าถ้าซิม
น้องเนยก็สิตัดไปตอนกินนั่นเด้อจ้า
เหยาะน้ำปลาใส่ก็ไปกินเลยแบบที่นี้
สุดท้ายในการเฮ็ดก็ว่าท้ายสุดก็ต้องมีข้าวคั่วจ้า
จ้ามันก็หอมไปอีกระดับหนึ่ง
อิหยังก็มีเฮ็ดแม่สูตรเคล็ดลับใหม่เนาะ
<laughs> จ้า
มาพร้อมกับการลืม มาพร้อมกันจ้าข้าวคั่วจังแซ่บ
กินเลยจ้าแบบที่นี้
เอาไปตอนกินเลย
สวัสดีจ้ากินอ่อมปลาไหลน้ำกันเด้อจ้าวันที่รอคอยมาแล้วเมนูหนึ่ง
น้องฟางก็มีความสุขแต่ว่ามื้อนี้
ไปไม่สิได้กินเนาะ
พุ่น
พอดีอาจจะใส่ปลาไหลได้พอดี
action ปึ๊บ หัวเลยออกมา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาน้องฟ้าไปกินนั่งน้ำเนี่ยค่ะกินน้ำกัน
สวัสดีจ้า มาจามเกมกันฮอดตอนกินแล้วบอย
น้องฟางเป่าให้เย็นเลยนี่ น้องแม่ยังฮ้อนอยู่
ดูเลยคำแรก
นั่งน้ำกันลูก มาดียัง
ไป
จกข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาน้องฟางยังสั่นลูก เฮ็ดดีๆแม่
โอ้ยชักเลย
โซ่เลยแบบนี้ จักแม่นปลาไหลฮ้อนหรือข้าวฮ้อน
ไว้ ก็ไปไกลแท้ มาจำเกมกันจ้าฮอนตอนกินแล้วมื้อนี้ คลิปที่รอคอยว่ามีแม่
เนาะ สมอยู่
โดดเนาะอันนี้เนาะบ่ได้เฮ็ดโดดเลยเนาะ
อืม อืมเหงื่อออก
นี่แหละ พักไปได้มีแม่
แม่น
มันห่อนจากตัวปลาอี ต้องกินผักไปก่อนเนาะเริ่มแรก
แม่น โอ้มันก็ใส่ฮ้อนเด้อลุง
เฮ้ยเราบ่ได้กินง่ายได้หรอกผักใส่
<laughs>
มันแซ่บบ่มีแม่ แซ่บบ่เริ่มเริ่มเบิด
อันไหน
นัวไปดิ อ๋อกินได้กันนั่นตัวเนาะ
ว่ามันอาผักใส่
เฮ้ย หืมแซ่บ
ผักหลายๆอันสุกแล้วก็ก็พอดี
พริกรอมันอาจจะว่าเผ็ดเนาะกินใส่ทั้งสิ
รับหูรับตากินทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ในบ่แม่นทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
อืม มาบันอะไรแม่มีแต่ว่าเผ็ดอยู่พอดีพริกแล้ว
เนาะ
อืม
ใส่หลายหน่วยอยู่แม่คือบ่เห็นโอ้ย หลายอยู่
อืม มันใส่รอบแม่เดี๋ยวนะ
ใส่เทิงข้าวเบียร์ใส่เทิงข้าวคั่วข้าวคั่วเฮ็ดให้หอมข้าวเบียร์เฮ็ดให้เอเล่
นี่คือมันนี่ผักหลายจ้ะเน้นๆผัก
แม่น แม่บ่ได้เน้นน้ำ กินแบบนี้เลย
อุ้ย กินอะไรมา
เป่าก่อน
หลานคนสู่ห่อนเนี่ยมีแม่
อืม
แต่ว่านี่ห่อนแห้งโพดกินไม่ค่อยได้
อืม เอานี่ปลาไหลนี่มีเฮ็ดท่อนยาวๆให้นี่
หืม
เอาแม่
เอาพริกแซ่บป่ะ
<laughs> เอากลับคืนให้
ปลาไหลบ่นะแม่
อืม
กินจักก็ได้เนาะ
ของฟังบ่กินเลยปลาไหลน่ะ ก็บ่แม่นตัวใหญ่ตัวน้อยพอดีพอดี
เจ็ดตัวที่แม่ หลายเลยเนาะ
อืม
บังจักบังแม่ที่ได้หลายเลย
หลายบังยืมแต่เขาสามบังท่านอายวะ
หืม
เขาบังหลายตัวไม่รู้อืม
หอมบัง คืออะไรแม่
บ่ได้เขาคือบัง
เรารู้บังเขาจะดีเนาะเขาจะได้ขายเหรอ
อืม แต่ก็มันหลายอาจจะใส่ขาย บังหลาย
ตอนนี้ดิ
รุ่นพ่ออันนี้ก็จะเบิดละ
ลดลงสิ
แม่น <laughs> ล้างบัดดี
มันมาเข้ากันอย่างหนึ่งแม่ก็คือเผ็ดกับฮ้อน กินพริกอะมันกินแบบมันฮ้อนใช่ไหมไม่แบบ
อืม
เผ็ดเด้งแบบความเผ็ดขึ้น
เผ็ดหมกพริกไหม
ไม่ว่าเผ็ดบ้าไป
อืม
มันกินแบบแม่
หน่วยน้ำแม่เผ็ดครับ
ฮ้อนปานนี้ไหม ตักออกมาซาวไว้ยังบ่ทัน
โห พักเอาบ่ นิดหน่อยอยู่แต่มัน เผ็ดอยู่
เนาะ มาเกลือมันแข็งจ้ะ
<laughs> เอาให้ไปอีกอ่ะ หวาน หวาน
แดดต้องตาไปนอนยามมื้อแลง
อืม อ๋อหวานก็เลยบอกพริกหลายฮะ
พริกหลายให้ฟังแม่
<laughs> หวานพริกประมาณหัวหอม
หืม
ฟ้ากินจะตอนปลาไหลหรอฟัง มันเย็นก่อนนี่กินตอนนี้ก่อน
ว่ากินข้าวค่ำไหมแม่เนาะ
อืม
จะได้แบบว่า
สดเลยนะ
เขากินหมูอ้วนเหมือนกันแม่ กินมากินคำเนาะ
ปลาไหลเลยนี่ โอ้
น้อยอ้วนมามี
นี่ปลาไหลเนาะลูก
แล้วว่าบ่ค่อยอ้วนไหนเนาะมันเน้นเพราะว่าผักหลายเลยเนาะ
อืม เจ้า อืมจีเลย
ตอนนี้ยังกินได้แต่ผักจ้ะ
อืมอืม
ฮ้อน
กินครับ
อืม
อืม เด็กต้องตา อืม เอากินผักดีกว่า
อืมแม่ คือแบบแม่ทุกมื้อมันค่อยมีกุ้งเนาะ ที่เรามาขายกุ้งว่ะ
บ่ได้ไปใส่ห้องมีตุ่มอยู่
เนาะ
กินดิ
กินดิล่ะ ล้างขึ้นหนักอยู่อย่ามันนั่นไหม
อืม
ฮ้อน
มันเย็นอ่ะ
นี่เหรอบ่
อืมน้ำอิ่มบ่ลุง
มาจ้ะคำสุดท้ายสนามฟ้ากับอิ่มแล้วดิ จ้ะ
ลืมตา
ขนาดเลย อย่างว่างนี่ยังติดผมน่ะวู้ยายเลยคนมูว่ากินเนาะ จากในคลิปนี้นี่ก็ฝาก กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กด sub กดกระดิ่งจ้า ลงเลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวน้องเนยแล้วก็แม่น้องเนยแล้วก็น้องฟางนำด้วยนะจ้า
จ้าคลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจก็แชร์ด้วยจ้า จากคลิปนี้พอสมควรแล้วจ้าเจอคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แดดมันส่องตา
อยู่ดีมีแห้งลำลำในรวยด้วยจ้าเดี๋ยวมื้อแลงแม่สวดมนต์เพื่อ
สวดคาถายังแบบจะมือนี่
สวดอิติปิโสสวดธรรมดาละจ้าสวดอันบางมื้อก็สวดอัน พระหงส์ <laughs> มันมันยาวคัก
มันได้ไปสวดเทียเทียเทียเป็นเครื่องชั่วโมงจ้าสวดได้มี
สวดชิ้นบันซ้อน โอ้ยสวดจะเป็นสุชั่วโมงเฮ้ย
ยังกับแบบสวดเท่าอายุก็มีดิ
มันหลายอย่าง จ้า
ของอีแม่ยิบนี่เป็นเอ้ยมันอะไรวะครึ่งชั่วโมง
จ้า
ตรงนี้แป๊บเดียวจ้ะวางเลยอายุตรงนี้ยังใหม่อยู่
จ้า
บ๊ายบายจ้าสวัสดีคลิปนี้หนามีข้าวขาวมือนี่
โอ้ยมันแดด
<laughs> เอาไว้มาจากหนาขาวเนาะ